เพื่อนๆทักว่าหน้าเหมือนดาราคนนู้นคนนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะทักว่าเหมือนนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night.
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกีนะคะ มาจากสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้ทำจมูกไปแล้ว 4 เดือนค่ะ เสริมจมูกด้วยซิลิโคนเหลาเอง แล้วก็ตอกฐานแคบ ตัดปีกจมูก แล้วก็รองปลายด้วยเนื้อก้นกบค่ะ จมูกเก่าอะค่ะ ฐานมันจะกว้าง ปีกใหญ่ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะใหญ่นิดนึง คุณหมอก็เลย เหลาตรงนี้ให้ แล้วก็เนื้อตรงเนี้ยมันบางอะค่ะ คุณหมอก็เลยลองปลายด้วยเนื้อก้นกบให้ อยากได้พุ่งๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ พอทำออกมาแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ จมูกใหม่นะคะ ชอบมาก สวยมาก <laughs> ทุกคนทักแบบว่าสวยค่ะ เพื่อนๆอยากมาทำตามเยอะมากเลยค่ะ เวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยหันข้างเห็นมุมชัดมาก แล้วก็หน้าก็มีมิติขึ้น แต่ก่อนอะเวลาถ่ายรูปไม่มั่นใจเลยค่ะ ถ่ายได้มุมเดียวอย่างเงี้ยพอทำมาเสร็จอย่างเงี้ยเราถ่ายได้ทุกมุมเลยค่ะ เพื่อนๆทักว่าหน้าเหมือนดาราคนนู้นคนนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะทักว่าเหมือนนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย เวลาเรากลับไปดูรูปเก่าตัวเอง โอ้ ดีแล้วแหละที่ทำมา สำหรับหนูเป็นคนบวมง่ายอยู่แล้วช้ำง่ายอย่างเงี้ยของหนูก็จะนานหน่อยก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆอย่างเงี้ยก็เริ่มหายแล้วอะค่ะ พอทำเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ให้ล้างหน้าได้ปกติ โดนน้ำได้ปกติเลยค่ะ เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกเลยค่ะ ก็ศึกษานานอยู่ค่ะ ดูหลายที่เลย ก็มาถูกใจที่นี่ แล้วก็มาดูรีวิวคุณหมอชัดแจ๋วที่นี่ค่ะ สวยมาก แต่ละรีวิวอะที่ดูมาก็คือแบบว่าสวยพุ่งหน้าหวานขึ้นทุกคนเลย หนูก็เลยอะตัดสินใจเอาที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศในห้องผ่าตัดนะคะ คือแบบเป็นกันเองมากแบบว่าทุกคนพูดดีบริการดีค่ะ คุณหมอก็มือเบามาก ไม่น่ากลัวค่ะ ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นนิดนึงว่ากลัวเจ็บอย่างเงี้ย พอมาทำจริงก็สบายมากเลยค่ะ
Touching you feels like ooh, moonlight. Ooh, moonlight.